รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันเช่นเคย แดง AI ขาวผู้เล่น PlayOK แต้ม 1,650 ครับผมโอ้โหเกือบ 1,700 เอาละเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะดุเดือดแค่ไหนครับไฟนี้ คู่ต่อสู้เปิดโคนขึ้นมา จะใช้ แม่ไม้หมากรุกไทยแบบไหนมา ประชันฝีมือกัน เปิดขึ้นมายัง save หน้าเบี้ยไว้ก่อนครับโคนม้าเม็ด AI ปูเบี้ยคู่ขวา เลือกใช้ม้าโยงขวา ไม่สนครับเปิดแต้มสามเบี้ยกลางกระดาน จะโดนทิ่มสูงไหมเนี่ยไม่รอดครับ ทิ่มเลย เดินโคนจังหวะนี้ขึ้นมาน่าจะเตรียมแลกเม็ด ชัดเจนครับ เอาออกไปเลยดีกว่าครับเบี้ยสูงตัวนี้เกะกะAI คิงกินตัดก่อนเลยครับโอ้โห เอาครับ เลือกใช้ม้าเทียม พร้อมละสำหรับฝั่งผู้เล่น PlayOK แปรรูปด้วยเบี้ยคู่ริม AI กินตัดแหวกเบี้ย ฝั่งขาวไม่ยอมเสียเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในครับเลือกใช้โคนกิน จังหวะนี้ โยกมาตีกลางกระดาน เอาละ AI เริ่มแง้มประตูบ้านละอย่างนี้ หน้าขุนขาวอาจจะมีเรื่องได้ครับผม จังหวะนี้ไล่เม็ด เม็ดถอย โอ้โห ตามเสียบเลยจังหวะนี้โอ้โหเม็ด เด้งมานี่เอาดีเอาไงดีก็ต้องกินก่อนนะครับช็อตนี้ กินไล่โคน โคนเสียหลักครับ เติมโคนดันขึ้นไป ใจเย็น AI ยังเหนียวอยู่โอ้โหดูครับ เติมโคนอีกตัวโอ้โหทางโคนแดงแป๊ดเลยทีนี้ เอาเรือมาช่วยเอาสิ ไม่ฟังเสียงครับตะซวกไส้ม้าไปทีหนึ่งสิ ม้า โยกหลบมาอยู่ชายแดน จังหวะนี้ เดินขุนครับน่าจะพร้อมละสำหรับฝั่ง AI บุกครับ โอ้โห มาทำไมเนี่ย โดนเสียบเลย โอ้โห ไม่กลัวครับ ทิ้งโคนเลยครับ ซื้อทางมา แต่ก็ยังดูครับ เอาสิ จะบุกยังไง โชว์หน่อย1,600โชว์หน่อย โชว์ของหน่อยครับ โอ้โห AI ครับกระบองคู่ ดันหน้าขุนขาวไปเลย อย่างนี้ เสียบไล่ ไม่กลัวครับ กระบองคู่บุกครับผม โอ้โห ฟาดไปทีหนึ่งสิ กระโดดขึ้นหลังเลยเอาสิ โอ้โห แต่ม้าตัวนี้มันเป็นม้าพยศครับ ไม่ยอมให้ไอ้ขึ้นหลังครับ นี่หนีมาฟาดเรือ เรือกระโดดขึ้นหลังอีก <laughs> จะรอดไม่รอดม้าขาวไม่น่ารอดแล้วละมาอย่างนี้ กิน เอาละครับดุเดือดครับคู่นี้ กลางกระดานก็โดน AI ครับ ยึดพื้นที่ ตัว ใหญ่มาอยู่ริมกระดานครับ งวงจุ้ยไม่ค่อยดีครับผม เอาละ AI โดดมาเกาะเบี้ยคูกิน ก็ต้องยอมครับ จังหวะนี้ยังไม่กินครับ โอ้โห ตะปบไปทีหนึ่งก่อน หนีเข้าป้อมมาก่อนแล้วกัน AI เติมม้าดูครับ ดูตำแหน่งหมากของ AI กับตำแหน่งหมากของผู้เล่น POK ต่างกันครับผม โอ้โห อย่างนี้อันตรายครับ โครงสร้างไม่ค่อยดี โดน AI คัดหมากมาอยู่ริมกระดานหมดเลย จังหวะนี้ยึดครองเรือไปก่อน AI ครับ โอ้โห ถ้าเราเป็น AI จังหวะนี้จะเลือกเดินตัวไหนดี ลองวิเคราะห์ดูว่ามีใครเห็นแต้ม AI บ้างครับเนี่ย โอ้โห เชื่อว่า FC AI แล้วก็ผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นแต้มรุกจนครับ สวยงามครับ จบด้วยแต้มนี้เลย จับเรือลุกเข้าไปครับ มอบตัวเลยสำหรับผู้เล่น POK ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา แล้วก็ความสนุกบันเทิงกันครับ ขอขอบคุณผู้เล่น POK และผู้พัฒนาโปรแกรม AI ทุกท่านครับ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนเป็นแท้กดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน